มันทวงมันไม่ได้อ่ะหนูเหนื่อยใจอ่ะก็คือให้หนูรอเก้อตลอดอ่ะก็พี่ไม่ต้องบอกให้หนูรอหรอกพี่ก็หน้าด้านพูดออกมาเลยพี่ไม่มีตังค์น้องลี่เออยกหนี้พี่ได้ไหมให้ไปเลยค่ะหนูทำบุญให้ทานไปเลยเอาไปเลยค่ะแล้วออกไปจากชีวิตหนูก็นี่คือเรื่องจริงค่ะ
ทั้งหมด
ก็ยกให้ไปเลยหกแสนเออหกแสนเจ็ดหมื่นบาท
หกแสนเจ็ดหมื่น
ใช่ค่ะ
อ่า
หนูก็แค่จะบอกให้เขารู้ว่าหนูอ่ะหมดตัวนะ
อืม
นามสกุลไม่ได้ยิ่งใหญ่ค่ะเออแต่ว่าหนูอ่ะใจป่าแล้วใจใหญ่ใจบุญใจดีหนูทำบุญให้พี่เนี่ยพี่ก็ลองเรียนแบบดูลองใจดีทำบุญให้กับเจ้าหนี้ทุกคนดูครับผม
อันนี้ถือว่ายกให้แล้วหรือว่าต้องรอให้เขามาบอกก่อน
หนูอ่ะถ้าพูดพูดตรงเนี้ยพูดอีกครั้งหนึ่งชัดๆถ้าหนูหนูจะยกให้พี่เขาเลยไม่ต้องรอให้มาบอกอะไรถ้าพี่เขาหน้าด้านก็เอาไปเลยแต่ถ้าพี่เขามีศักดิ์ศรี
ครับ อ่า
บอกว่าฉันไม่เอาหรอกเงินมันน้อยหนูก็เอากลับมาค่ะเพราะว่าถ้าถ้าหนูได้เงินกลับมาจริงๆก็ถือว่าโชคดีหนูจะนำเงินนี้ไปไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งที่เลี้ยงเด็กกำพร้า
อืม
ที่ลพบุรีชอบแล้วก็ทำบุญให้กับสุนัขจรจัดหนูชอบอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเผื่อทนายกุ้งช่วยด้วยนะ
ค่ะ
คืออย่างนี้หกแสนเจ็ดที่น้องลิลลี่บอกว่าพี่ปูเนี่ยเขาเป็นหนี้น้องอยู่เนี่ยนะอันนี้จากการยืมอะไรพวกนี้หมดเลยใช่ไหมไม่ได้เป็นจ่ายเป็นเช็คอะไรแบบที่แบบคุณลูกหมีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าน้องมีหลักฐานอะไรพวกนี้หมด
มีหมดค่ะ
นะขณะนี้น้องลิลลี่บอกว่าเบื่อจะทวงละ
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ยกให้แบบเป็นผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จนกว่าเขาจะมาบอกก่อนใช่ไหมต้องให้เขามาบอกก่อนไหม
หนูขออย่างคือไม่ไม่ต้องบอกหนูไม่อยากเจอหน้าพี่เขาแต่ขอแค่ว่าออกมาเคลียร์ออกมาขอโทษหนูจากใจจากจิตวิญญาณของคุณไม่งั้นน่ะมันก็ไม่แฟร์อ่ะ
อุ้ย ผ่านทางไหนก็ได้ไม่ต้องมาบอกโดยตรงที่ว่ามาเคลียร์มาขอโทษอะไรพวกนี้
ไม่
ประกาศผ่านสื่อผ่านอะไรอย่างนี้
ผ่านสื่อผ่านอะไรก็พูดไปเถอะขอให้มันออกจากจิตวิญญาณหนูอะค่ะ
ว่าอ่ะขอโทษนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เออเพราะ
ไม่มีเงินใช้หรือยังไงหรือจะใช้อะไรแล้วเดี๋ยวจะก็ยกให้ไปเลย
พูด ใช่ ยกให้ไปเลยเอาไปเลยหนูจะได้ไม่ต้องปวดหัว
อืมอ่ะเอางี้พี่พี่ขอย้อนไปหน่อยทนายกุ้งอ่าน้องลูกหมีรอแป๊บนะ
ค่ะ
คืองี้น้องลิลลี่คือที่บอกก่อนหน้านี้เราเคยแบบประสบปัญหาอะไรต่างๆจนมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วที่เขามายืมเราหกแสนเจ็ดเนี่ยบอกเคยถูกโกงเป็นร้อยล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นผู้จัดอยากเป็นดาราค่ะ
เล่าที่มาที่ไปหน่อยอ่าลิลลี่เหงียนคือใคร
เอ่อหนูอ่ะ อ่าอยากให้อยากให้ประชาชนรับรู้ว่าหนูไม่ใช่คนที่ร่ำรวยยิ่งใหญ่มาจากไหนแต่หนูเป็นคนที่โชคดีที่เคยมีอดีตสามีดูแลหนูดีมาก
ก่อนหน้านี้ อืม ครับ
อืมเขาก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะแล้วทีเนี้ยความฝันหนูอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นนักร้องอยากเป็นผู้จัดมาตั้งแต่เด็กแล้วทีเนี้ยหนูก็เริ่มต้นจากการไปประกวดนางงามแล้วหนูก็ได้ตำแหน่งมา
ครับ อันนี้ที่
อ่า Missus Grand Beauty Legend International ของดูไบเป็นตัวแล้วก็ประกวดอ่าสองพันยี่สิบ ของประเทศไทยแล้วก็ไปประกวดที่ดูไบ
ที่ไทยนะ แต่น้องเป็นคนเวียดนามถูกต้องไหมอ่ะไปประกวดอะไรเสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะ ก็ได้ตำแหน่งมาพอได้ตำแหน่งมามันเหมือนเหมือนเข้าใกล้ความฝันทุกที
อืม
ก็เข้ามาปุ๊บก็โดนนางงามเลยค่ะหลอกเงินไปสี่ล้านบาท ยืมเงินเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ยืมเงินหนูก็หนูก็ตอนนั้นคือใสๆมากคือไม่รู้อะไรเลย
เขาเขายังอยู่เขายังอยู่ไหมแต่อย่าไปเอ่ยชื่อเขานะแค่แค่นี้พี่ก็เยอะพออยู่
ในช่วงนั้น ก็ตอนนี้เขาเขา เขาเขาติดหมายจับลี่อยู่ก็ระวังตัวไว้นะคะ
เออ เออ มีหมายจับแล้ว
จะหนีก็หนีไปเลยค่ะหนีไปให้รอดต่อให้คุณลงนรกลิลลี่จะกระชากคุณขึ้นมา
กี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปีแล้ว
สี่สี่ห้าปีแล้วค่ะ
สี่ปียังเป็นคดีอยู่ยังไม่ได้คืนสี่ล้าน
ไม่ได้คืนสี่ล้านเขาไม่มีเขาไม่มีเงินให้เขาก็เลยแต่ว่าออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องไหม อ๋อ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือหนูอยากเป็นผู้จัดแล้วหนูก็ได้มีโอกาสเป็นผู้จัดภาพยนตร์นาคีทวิภพ
อ่ะ อืม
แต่ว่าเจอกุ๊กกูเจอของปลอมก็ก็โดนโกงไปอีกห้าล้านอะไรอย่างเงี้ย
เก้าล้านละ
ก็นั่นแหละแล้วก็ก็เจอหลายคนเลยค่ะที่เป็นทั้ง ดารานักแสดงรุ่นพี่อย่างเงี้ย
อ่า
ลงไปลงทุนสิบล้านตรงนี้คือโดนหลอกอ่ะสามครั้งแต่ให้ยืมเงินน่ะหลายครั้ง
เพื่อจะได้ มีงานในวงการ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะสร้างหนังสร้างละครหรือจะร้องเพลงหรือจะเป็นดาราอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
เขามาบอกเราว่ามาทำอย่างนี้สิ
ใช่ส่วนมากอ่ะ
เดี๋ยวคุณจะได้เป็น
ใช่ส่วนมากอ่ะก็คือจะโดนหลอกว่าอ่าจะโดนหลอกให้ลงทุนให้เป็นเอาเอาความฝันเราเข้ามามาล่อเรามาล่อลวงเราอย่างเงี้ยอย่างกรณีใน
อืม อืม
คือก่อนจะเจอเอิร์กองอาจเรเดอร์หนูสูญเงินไปหลายสิบล้านมาก
อืม อ่า
หลายสิบล้านทีนี้มาเจอเอิร์กเรเดอร์หนูคิดว่าหนูคิดว่าน่าจะไม่โดนอีกแล้วแหละ
โดนไหม
เพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมามันเยอะเกินไปแล้วกับเอิร์กคิดว่าจะไม่โยนเพราะว่าดูการแต่งตัวบุคลิกเขาอะทั้งรถทั้งอะไรคือ
อ่า อืม
หลายสิบล้านอะ
แล้วโดนไหม
ก็โดนค่ะสุดท้ายก็โดน
อันนั้นเท่าไหร่ก้อนนะ
เงินสดอยู่กับเขาอ่ะสามสิบหกล้านจุดแปดแล้วก็เขาสร้างหนี้ให้ลี่อีกเป็นสิบล้านก็ห้าสิบล้านนะคะ
และไอ้หนี้สิบล้านนั้นต้องใช้คืนเขาหรือยัง
หนูใช้คืนเขาไปหมดแล้วต้องขายคอนโดขายอสังหาเพื่อใช้คืน
ซึ่งตอนนี้เขาก็ไปอยู่ที่ไหนไม่รู้เห็นบอกไปอยู่ต่างประเทศแล้วใช่ไหม
บิน หนีไปเลยก็ถือว่าเขาเป็นคนเดียวที่โกงเงินลี่แล้วเขารอดตัวไปได้ตบมือให้นะคะแต่ว่าไปให้ไกลเลยถ้าไปได้อะนะ
ตอนนั้นเราไปร้องสายใหม่ต้องรอดด้วยให้ช่วยเหลือทางคดีใช่ไหมจนผ่านมาถึงเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หกแสนเจ็ด
ใช่ค่ะ
อ่าอ่ะเอาเป็นว่าสื่อไปถึงเขาตรงนี้ยืนยันว่าอย่างนั้นจริง
ยืนยันว่าอย่างนั้นจริงๆ
ๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวมาว่ากัน
ค่ะ
ทนายกุ้งอย่างนี้ถือว่าเป็นเป็นผลตามที่น้องเขาบอกใช่ไหมบางคนบอกว่าเอาอย่างนี้ถือว่ายกหนี้ให้เขาเป็นผลสำเร็จแล้วนะ
คือเมื่อกี้น้องก็พูดแบบเหมือนมีเงื่อนไขอยู่อ่าถ้าถ้ายังไงถ้า
อ่า
ถ้าด้านก็เอาไปถ้ายังไงถ้าก็เอากลับมาก็ได้คือมันเหมือนมีเงื่อนไขในตัวอยู่คือไม่ถึงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะให้เขาไปเลยถ้าปกติแล้วน่ะถ้าเป็นแบบนี้มันยังมีเงื่อนไขอื่นๆที่ยังไม่ชัดเจนที่จะยกให้ทีเดียว
อืม ครับ
อ่าค่ะ
อ่า
ก็ก็
แต่เจตนาน้องอะเขาอะใช่แต่แต่ว่ามีแต่มีเงื่อนไขนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ
เจตนาอยากให้นั่นแหละ
อืม
เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรแค่เอาหัวใจออกมาขอโทษหนูผ่านสื่อ
อ่า อืม
แล้วก็พูดว่าหนูอ่ะ เมตตาพี่ขนาดไหน นะคะหนูขอแค่นี้แหละแล้วก็ หนูก็พร้อมให้อภัยยกโทษให้แต่แค่เราไม่ควรรู้จักกันอีกต่อไปแค่นั้น
แต่เขาบอกว่าวันนั้นที่พี่ถามนะ คุณปูก็บอกว่ากับน้องลิลลี่เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยส่วนตัว
นั่นแหละหนูก็เห็นแบบนั้น
เพราะน้องเนี่ยเป็นคนชักนำมิจฉาชีพไปให้เจอเขาเขาถูกเขาเป็นหนี้ไปห้าแสน
ตรงนี้แหละค่ะหนูก็เลยเนี่ยมีหลักฐานนะคะหนูมีหลักฐานชัดเจนเลยนะคะหนูบอกพี่ปูว่า
อ่า
พี่ปูทำไมไปพูดออกรายการแบบนั้นทำไมพี่ปูบอกว่าหนูพามิจฉาชีพไปหลอกลวงพี่พูดแบบนั้นได้ยังไงคือหนูน่ะหนูเป็นคนเสียเงินนะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาททุกครั้งที่หนูออกรายการหนูก็ยังพูดดีให้พี่เสมอพูดความจริงเสมอไม่เคยใส่ร้ายอะไรพี่แล้วพี่มาใส่ร้ายแบบนี้กับหนูได้ยังไงพี่ไม่น่ารักกับหนูเลย หนูก็จะไม่น่ารักกับพี่เหมือนกันต่อไปนี้อย่าหวังว่าหนูจะมีความดีให้พี่นะพี่ทำตัวเองทั้งนั้นหนูจะออกมาพูดความจริงให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าความจริงแล้วพี่เป็นคนยังไงถ้าหนูออกไปพูดความจริงพี่จบแน่หนักกว่าพี่ลูกหมีอีกเพราะสิ่งที่หนูพูดคือความจริง จริงไม่เคยใส่สีตีไข่พี่ได้เจอหนูแน่
อันนี้ส่งไลน์ไปเหรอ
เพราะหนูส่งไลน์มาหนูถึงออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าหนูเป็นคนไม่
แล้วพี่เขาตอบไหมพี่เขาตอบไหม
ไม่ตอบหนูเพราะเป็นเพราะว่าไม่ตอบไม่รับโทรศัพท์ไม่คุยกับหนู
ก็พี่เขาเข้าโรงพยาบาลไงก็จะไปตอบตอนไหน
เอา พี่เขาเข้าไม่เข้าคือเราคุยกันตลอดอ่ะ
เขา เขาเครียดไงเขา เครียด
เอาเครียดก็ต้องเครียดก็ต้องคุยมันจะผ่านไปหลายวันได้ยังไงถูกไหม
ก็เลยออกมาเลยวันนั้นออกมาไลฟ์เลยเอ้ยแถลงกับทนายกุ้งทนายเดชา
ใช่เพราะว่าหนูเป็นคน ใช่หนูเป็นคนชัดเจนอ่ะไม่ทำลับหลังอ่ะก่อนหนูทำหนูบอกทุกอย่างออกรายการหนูก็บอกเขาทุกอย่าง
อ่ะ ตกลงพามิจฉาชีพไปเจอเขาหรือเปล่า
หนูไม่ได้พา หนูขออธิบายตรงนี้นะคะประชาชนเหมือนเดิมก็คือ
อ่า
วันนั้นน่ะหนูรู้จักนายกคนนี้
อืม
รู้จักนายกคนนี้ที่สถานที่หนึ่งร้านอาหาร แล้วทีนี้เขาอกหัก เขาก็รู้ว่าหนูโดนโกง เขาก็เลยแลกไลน์เพื่อให้กำลังใจกัน แล้วเขาก็รู้ว่าอ่าหนูอะทำรายการเพื่อนแซ่บพาฟิน on air ช่องไทยรัฐถูกไหมคะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้ลี่
อ่า
เออแล้วเดี๋ยวมากินข้าวกันหนูก็นัดเขาวันนั้นพอดี แล้ววันนั้นอ่ะพี่ปูบอกว่าน้องลี่พี่เครียดมาเลี้ยงเหล้าพี่หน่อยพี่ไม่มีตังค์แต่พี่อยากดื่มหนูก็เลยบอกว่าพี่ปูหนูนัดรุ่นพี่เอาไว้แล้ว เอาไว้วันหน้าได้ไหมเอองั้นเอ่อเพราะว่ารุ่นพี่จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้หนูเขาก็เลยบอกว่า เอองั้นก็ดีเลยพาเขามากินที่ทองหล่อร้านญี่ปุ่นที่ทองหล่องั้นเดี๋ยวหนูขอถามเขาหน่อยนะเออพอถามแล้วเขาก็โอเคงั้นก็มาเจอกันจริง ๆ เราควรควรปลอบใจคนที่อกหักถูกไหม
อ่า
พี่กอไก่คนนี้ แต่สุดท้ายในหนูเป็นคนกลางพี่เขาก็พูดถึงเรื่องเอ่อโดนโกงนู่นนี่นั่น แล้วก็ร้องไห้ ในขณะนั้นน่ะ ลูกชายเขาโทรมาอ่าลูกชายเขาโทรมาบอกว่าหม่ามี้จ่ายเงินค่าอินเทอร์เน็ตให้หน่อย แล้วเขาก็ไม่มีเงินเขาก็โชว์เงินในบัญชีว่าเหลือสิบสี่บาท หนูก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจ่ายให้หลานพี่ปูไม่ต้องคิดมาก พี่ปูอยากกินอะไรพี่ปูสั่งเลยหนูยังโอเคอยู่ เออเขาบอกเขาก็ไม่กล้าสั่งเกรงใจน้องลิลลี่เกรงใจทำไมเราก็พี่น้องกันอะไรเงี้ยสุดท้าย สุดท้ายแล้วอ่าคนนายกคนนี้ก็อ่าเจตนาดีที่จะช่วยเหลือ แต่พอช่วยเหลือตอนแรกเขาบอกว่าจะไม่มีการใช้จ่ายอะไรใด ๆ แต่พอวันรุ่งขึ้นอ่าเขาบอกว่าผู้ใหญ่อะตกลงแล้วนะคะ แล้วพี่ปูก็เลยนัดไปร้านอาหารอิตาเลียน พอไปร้านอาหารติดอิตาเลียนเนี่ย วันนั้นมันมีเรื่องเงินเกิดขึ้นก็คือเงินสี่แสนบาท แล้วเขาบอกว่าต้องต้องจ่ายให้ผู้ใหญ่ดำเนินการ ใต้โต๊ะมันจะได้มันผู้ใหญ่จะได้ดำเนินการได้
ทำอะไรทำอะไรเขาจะทำอะไรกัน
เขาเอ่อนายกคนนี้บอกว่าผู้ใหญ่จะช่วยเอาที่ดินของพี่ปูออกมาพอพอเอาที่ดินของพี่ปูออกมาได้เนี่ยก็จะเอาที่ดินของพี่ปูไปจำนองกับผู้ใหญ่คนนี้ในมูลค่าร้อยล้าน
อ่า
แล้วก็ถ้าได้ร้อยล้านแล้วก็ให้หักอ่าหักเปอร์เซ็นต์ออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอาเงินมาคืนหนู
แต่ต้องจ่ายตรงสี่แสนอะไรตรงนี้ก่อน
ใช่ต้องจ่ายค่าดำเนินการตรงนี้ก่อนแต่วันนั้นหนูเป็นพยานให้พี่ปูได้ตอนนั้น เรื่องนี้พี่ปูบริสุทธิ์
อืม
อ่าหนูขอพูดเลย เพราะว่าหนูก็เป็นคนกลางหนูก็ไม่รู้อะไร แต่พี่ปูก็
คือคุณคุณปูก็เลยจ่ายไปสี่แสนอย่างเงี้ย
ไม่ได้จ่ายพี่ปูไม่ได้จ่ายแม้สักบาทเดียวแต่ผู้นายนายกคนนี้
ไม่ได้จ่าย อ่า อ่า
อยู่ๆหนูกับพี่ปูบอกว่างั้นขอยุตินะคะ พี่ยุติการช่วยเหลือ เราแค่กินข้าวก็พอแล้วเพราะพี่ปูไม่มีตังค์หนูก็ไม่มีตังค์
อืม
นายกคนนี้บอกไม่ได้นะลี่พี่พูดกับผู้ใหญ่ไว้แล้วอ่าพี่เสียหน้าไม่ได้พี่ไม่เคยทำงานแบบนี้
อ่า
เราบอกว่าจะทำยังไงก็หนูช่วยพี่เขาไม่ได้พี่เขาก็ไม่มีเงินไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่จัดการเองแล้วอยู่ๆเขาก็โอนเงินของเขาอ่ะให้ผู้ใหญ่แล้วก็ให้สลิปเราดูแล้วเราก็ตกใจเอาพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงพวกหนูไม่โอเคเลยนะเขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขารับผิดชอบเอง หลังจากนั้นเราก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการวันศุกร์วันศุกร์จะแล้วเสร็จ เออแล้วทีเนี้ยพอเขาโอนไปปุ๊บเขาก็พูดกับหนูว่า ลิลลี่พี่ไม่รู้จักพี่ปูแต่ลี่รู้พี่รู้จักลี่พี่เมตตาลี่แต่พี่เต็มใจช่วยพี่ปูขนาดเนี้ยลิลลี่ต้องช่วยพี่ปูด้วยนะพี่จะได้สบายใจอ่า อ่าเขาก็พยายามเอาเงินกับหนูหนูก็บอกว่าหนูไม่มีเงิน
คือ แล้วสรุปไอ้ก้อนที่ว่าเขาบอก พาให้เขาไปเป็นหนี้ห้าแสนคือก้อนไหน
ไม่มี ไม่มีพี่ปูไม่ได้เป็นหนี้อะไรเลย
แล้วคนนั้นที่เขาโอนอะไรไปก่อนที่เราบอกไม่เอาไม่ทำทุกวันนี้ก็มาตามทวงหนี้กับลิลลี่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อ่าเขาโอนไปสี่แสนแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ให้หนูโอนไปอีกหนึ่งแสนเพื่อช่วยพี่ปู
อ่า อืม
พอเขาบอกว่าเพื่อการันตีให้พี่ปู
อืม
หนูบอกหนูไม่มีต้องลี่ต้องการันตีให้พี่ปูหรือไม่พี่ขอยืมเลยแล้วกันแต่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลก็คือหนูช่วยพี่ปู
อ่า
อ่าพอหนูช่วยพี่ปูเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ดำเนินไม่ดำเนินการไม่แล้วเสร็จวันศุกร์ ทีนี้อ่าเขาก็มาพูดกับพี่ปูว่าอ่าพี่ปูต้องจ่ายเงินให้หนูนะเพราะว่าพี่ปูเป็นหนี้หนู
เอาหมายถึงจ่ายให้ลิลลี่
ไม่จ่ายจ่ายให้
อ่าผู้ตกลงเป็น
ให้กับนายก
ให้นายก
ใช่เขาไปพูดกับพี่ปูซึ่งหนูไม่รู้เรื่องแล้วหนูก็พูดกับพี่ปูว่า
นายกนี่ผู้ชายใช่ไหม
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงนะอ่าผู้หญิงนะอ่าผู้หญิงอ่า
ผู้หญิงค่ะผู้หญิง
อ่า
ก็เลยหนูก็เลยพูดกับพี่ปูว่า เออเราเราก็เราก็เข้าใจผิดนี่มันแปลกๆเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราอาจจะเข้าใจผิดลี่ก็เลยพูดว่า
อ่า ครับ
พี่ปูก็ ไม่ต้องไปจ่ายเขาเพราะว่าเขาพูดเองว่าถ้าวันศุกร์เขาดำเนินการแล้วเสร็จเขาจะหักหักเงินสี่แสนตรงนี้ไปแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์ไปอะไรอย่างนี้
อืม อืม อ่าเอาเอาเป็นว่าสรุปแล้วคือไอ้เรื่องว่ามีมีมิจฉาชีพพามิจฉาชีพมาหลอกพวกนี้คือคือไม่มีถูกต้องไหม
หนูไม่ได้พามิจฉาชีพมาแต่แค่เข้าใจผิดว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
แต่เป็นอย่างที่น้องเล่าให้ฟัง และและคุณปูก็ไม่ได้ตกเป็นหนี้ห้าแสนตรงนั้นอย่างที่บอกอ่า
ไม่ได้จ่ายสักบาทเลยค่ะแต่หนูเป็นคนจ่าย
ครับเอาละ